เพื่อนๆเคยมีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมกันบ้างไหมครับ ส่วนตัวผมเชื่อนะครับ คือไม่ได้เชื่อแบบงมงายแบบที่ว่าถ้าชาตินี้เราทำไม่ดีชาติหน้าเราจะเป็นเปรตหรือว่ากลายเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมเชื่อในหลักของวิทยาศาสตร์ว่าเหตุเท่ากับผล ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้ขยันไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรเลยเนี่ยพอถึงเวลาสอบก็จะสอบตกนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเรียน หรือว่าวัยทำงานที่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยใช้จ่ายเงินอย่างไม่ประหยัดเนี่ยในบั้นปลายของชีวิตนะครับเขาก็จะไม่มีเงินเก็บเอาไว้ยามเกษียณ นั่นก็คือหลักการของเหตุและผลนั่นเองนะครับ ผมจะเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมไปในทางนี้มากกว่า คือถ้าเราทำดีเป็นคนดีเนี่ยเราก็จะพบแต่สิ่งดีๆ พบแต่เรื่องราวดีๆ แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดีเราทำชั่วเราทำผิดกฎหมายเนี่ยในอนาคตเราก็อาจจะติดคุกได้ หรือว่ามีศัตรูที่จ้องที่จะมาทำร้ายเราได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องหนึ่งที่จะพูดว่าเหนือธรรมชาติก็ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้นะครับ โดยเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ผมเรียนมัธยมต้นประมาณสักมสองได้นะครับ ไม่มสองก็มสามนี่แหละ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมลืมชื่อมันไปแล้วล่ะ เพื่อนคนนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ซนอะคือชอบเล่นอะไรพิเรนพิเรนแผลงๆนะครับ โดยวันหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนผมเนี่ยมันก็ไปเล่นตามปกตินี่แหละ ก็โดยมีผมเนี่ยตามไปด้วย แล้วในสมัยนั้นอ่ะมันจะมี item item หนึ่งที่ฮิตมากในหมู่เด็กนักเรียนนะครับ นั่นก็คือไม้บรรทัดเหล็ก เด็กเนี่ยก็ชอบเอามาเล่นเป็นดาบเอามาต่อสู้กัน ในขณะที่มันเล่นฟันดาบเล่นเอาไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยมาเล่นต่อสู้กันเนี่ยมันก็เหลือบไปเห็นจิ้งจกอยู่ตัวหนึ่งจะด้วยความคึกคะนองหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบนะครับเพื่อนผมเนี่ยมันเอาไม้บรรทัดเหล็กอะฟาดไปที่จิ้งจกตัวนั้น แน่นอนครับความแม่นของมันฟาดไปทีเดียวจิ้งจกตายเลย นอนแน่นิ่ง แล้วสภาพศพของจิ้งจกเนี่ยคือศีรษะของมันเนี่ยถูกแบะออกเป็นสองซีกเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าฟันโชะเดียวเนี่ยหัวแบะเลยอะคือผมเนี่ยเห็นภาพได้ติดตาเลยนะครับไอตัวจิ้งจกตัวนั้นอะซึ่งก็ด้วยความคึกคะนองหรือว่าความเป็นเด็กอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับถัดมาอีกวันหนึ่งนะครับในวิชาเรียนอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีเครื่องมือในอุตสาหกรรม มันจะเป็นแท่นเหมือนสว่านนะครับเป็นไฮดรอลิก แล้วเพื่อนผมคนนี้มันก็เอาไอ้ไม้บรรทัดเหล็กอันเดิมเนี่ยที่มันใช้อ่าใช้ฟันจิ้งจกตัวเมื่อวานเนี่ยเอามาเล่น คือไอ้ไม้บรรทัดเหล็กอันเนี้ยมันจะมีรูอยู่ใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆเคยใช้เนี่ยจะเห็นว่าตรงปลายของไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยมันจะมีรูอยู่ไอ้เพื่อนคนนี้มันก็พิเรนอีกครับด้วยความคึกคะนองมันก็เอาไอ้ไม้บรรทัดเหล็กอันเนี้ยเอาไปวางไว้บนเครื่องสว่านไฮดรอลิกเนี่ยแล้วมันก็ทำการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ให้ตัวสว่านเนี่ยเจาะไอ้รูของไม้บรรทัดของมันเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นเออคือมันไม่พอใจรูเดิมมันอยากจะขยายรูไม้บรรทัดเหล็กของมันเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าต่อจากนี้มันเกิดอะไรขึ้นพอสว่านลงมาเจาะที่ไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยไม้บรรทัดเหล็กอันเนี้ยก็แกว่งไปตามแรงของสว่านอันนั้นเลยคือสว่านอันนั้นอ่ะพาไม้บรรทัดเหล็กของมันอ่ะแกว่งหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่บนนั้นแหละครับแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นอ่ะไม้บรรทัดเหล็กอันนั้นอ่ะมันก็เฉี่ยวหน้าของไอ้เพื่อนผมคนเนี้ยไปเลยซึ่งพอหยุดเครื่องได้นะครับแล้วผม หันไปมองที่หน้าของเพื่อนผมเนี่ยปรากฏว่าหน้าของเพื่อนผมเนี่ยไม่ได้เละเหมือนจิ้งจกนะครับแต่คือมีบาดแผลบนใบหน้าที่ขนาดกับความลึกเนี่ยน่าจะพอๆกับแผลของไอ้จิ้งจกตัวนั้นที่มันฟาดเลยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เสียชีวิตหรือว่าไม่ได้อะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นกฎแห่งกรรมหรือเปล่าที่แบบว่าไอ้ไม้บรรทัดเหล็กอันนั้นอะที่มันเอาไปฆ่าจิ้งจกอะสุดท้ายแล้วไอ้ไม้บรรทัดเหล็กอันนั้นอะมันก็หันกลับมาทำร้ายตัวของเพื่อนผมเองนะครับคือบาดแผลเนี่ยขนาดของบาดแผลหรือว่าความลึกของบาดแผลหรือว่าลักษณะของแผลเนี่ยคือเหมือนกันเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับมันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญนั่นแหละของเด็กซนคนหนึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับผมกับเพื่อนผมเนี่ยโดนครูทำโทษนะครับโดยการวิ่งรอบสนามโรงเรียนจำได้ว่าโคตรเหนื่อยเลยโดยเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ผมจำได้แม่นเลยไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่ามันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมอะไรก็ไม่ทราบนะครับแต่มันก็ทำให้เราคิดได้นะครับว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเราไม่ควรประมาทนะครับแล้วเราก็ไม่ควรที่จะไปทำร้ายผู้อื่นด้วยประการทั้งปวงนะครับไม่ว่าเราจะคึกคะนองหรือว่าเราจะไม่ทันยั้งคิดเนี่ยการที่เราไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยบางครั้งอ่ะไอการกระทำนั้นอ่ะมันอาจจะย้อนมาทำให้ตัวเราเองเนี่ยเดือดร้อนได้เหมือนกันนะครับเรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมได้พบเจอมาแล้วคือแบบจำได้ฝังใจเลยเป็นภาพติดตาเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ